เอาเลยครับผมมาดูจังหวะการโต้ครับ สกอร์สี่เท่าครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ครับใช้แปรขึ้นมาครับพี่ต้นวางมาไกลครับเตยยังได้อยู่ครับ มีโอกาสขึ้นมาถึงหน้าเนโอแล้วหยอดเลยครับ เอาเลยครับ พื้นเหนียวอยู่ที่สองคนครับพี่ต้นเอาไม่อยู่แน่ครับต้องดูเลยครับ ห้าต่อสี่ครับ เปิดยกเข้ามาลูกนี้แล้ววางนบังขอกล่องนิดนึงครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ หลังเท้าซ้ายแล้ววางโอ้โหโกมลลูกนี้ครับ กดดันได้มากเลยเลยครับวางหลอกลูกนี้ครับ โอ้โกมลกันเลยเดียว โอ้โห แน่ โอ้โห ขอบคุณดาวสี่สิบห้าดวงจากพี่นนทวัฒน์ด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับ บอกเลยว่าโกมลเนี่ยแบกความกดดันมาจากบ้านเลยนะครับ เอาเลยครับตอนนี้ครับเป็นทางฝั่งวัยรุ่นรังสิตครับผม ขึ้นนำอยู่ที่ หกใช่ไหม
หกสี่ครับหกสี่
หกสี่ วางมาหลังเท้าซ้ายและยังไงครับแก้ไขได้อยู่ครับพี่ต้น จะได้ไหมครับพี่ต้นวางไปโอ้โห แล้วหลุดออกด้านหลังไปเลยครับ สกอร์ตอนนี้เป็นเจ็ดต่อสี่แล้วครับเดี๋ยวดูครับว่าทางฝั่งราชบุรีจะขอเปลี่ยนฝั่งหรือเปล่าครับ จะแก้เกมยังไงครับตอนนี้ครับ เพราะต้องบอกว่าโกมลกับเตยเนี่ย ทำการบ้านมาดีครับผมความเหนียวแน่นในการโต้วันนี้ครับ เจ็ดต่อสี่ครับ วางหยอดมาครับพี่ต้นแปร แล้วยังไงครับยังได้อยู่ครับ เปิดมายังได้อยู่ครับแล้วลูกนี้วางยาวไปครับพี่ต้นเปิด กลับเข้ามาแล้วครับยังได้อยู่เอ้าไปตัดเล่นครับลูกนี้ น่าเสียดายครับ เตยไม่ลองวัดหลังเท้ากับเก่งอีกรอบต้องรอดูนะ เอฟ ซี แอดมินครับโอ้สวัสดีครับน้องฟอง สวัสดีน้องฟองอุดรด้วยนะครับผม ฟอร์มล่าสุดน้องฟองที่ไปเห็นเล่นที่ เอ่อ ห้วยแถลงนี่ต้องบอกว่าเล่นดีมากๆเลยนะน้องฟองนะครับซ้อมดีๆนะครับ มาถูกทางมากเลยนะน้องฟองนะครับเหลี่ยมแบบนี้ดูแล้วเพลินดีครับโต้กันใช้สมอง ใช่ครับพี่ไอซ์ของสวัสดีพี่ไอซ์ด้วยครับ ไม่น่ายาวแล้วต้องดูเลยครับผมคู่นี้เตะเยอะนะครับ พี่นิว เก่งโคตรๆอ่ะคนเดียว
ออกเอ้ย
ใช่ครับเล่นดีอยู่แล้วครับพี่ต้นครับ พี่ต้นเป็นคนที่ใช้แปร ดีอยู่แล้วนะครับผม ขอบคุณดาวสี่สิบห้าดวงจากพี่ศิริวัฒน์ด้วยครับแอดมินแสงชันมากขอบคุณครับผม เปิดลูกนี้ครับกลับมาครับพี่ต้นยังไงครับพี่ต้นต้องหาวิธีเอาให้ลงให้ได้ครับ คือตอนนี้เนี่ยโดนล็อกหมดเลยครับพี่ต้นเอาเลยครับเนี่ยเปลี่ยนจังหวะเล่นบ้างครับโอ้ ออกครับลูกนี้ ผมกำลังจะชมแล้วพี่ต้นเปลี่ยนจังหวะเล่นลูกนี้เนี่ยฉวยโอกาสได้ดีครับ ขอบคุณดาวสิบดวงจากพี่ปริญญาด้วยครับ ต้นแพ้กินมาม่าเลยนะแปรโด่งไป ยังไงครับลูกนี้โอ้โหหลักกมลครับ โอ้โหเล่นดีมากครับกมลเฮ้ยโอ้โหพี่ต้น หลายจัดลูกนี้ทันเฉย เปิดเปิดโอ้โห แล้วหลุดครับเตยลูกนี้ครับ เตะอยู่สนามไหนครับอยู่รามอินทราสี่สิบครับผม สกอร์ตอนนี้ แปดสี่ สี่ต่อแปดครับ ขอบคุณดาวสี่ห้าดวงจากพี่ยอดชัยด้วยครับผม เปิดครับกมลดูครับเริ่มจะกล้าวางขึ้นเรื่อยๆแล้วครับกมลจังหวะการเล่นครับ เริ่มมั่นใจแล้วครับกมล หลอกมาลูกนี้แล้วออกบ้างครับเอาเลยครับ ถ้าใจร้อนเนี่ยก็จะเริ่มกลับเข้ามาเป็นทรงเหมือนตอนแรกเลยครับ สำหรับเตยกับโกมลครับเมื่อสักครู่ที่ได้แต้มมาเนี่ยคือใจเย็นนะครับ คือรอจังหวะดีๆใน เอฟ ซี ราชบุรีครับพี่พี่พี่แจ้บอกอย่างได้อยู่ครับ หยอดมาลูกนี้แล้วยังไงครับพี่ต้นมาหน้าซ้าย เดี๋ยวดูจังหวะการเล่นของพี่ต้นครับโอ้โหดูครับ เออพี่ต้นแกไม่ใช่โอ้เสียดายครับลูกนี้ครับ น่าเสียดายครับลูกนี้ครับผม ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มเป็นหกต่อสี่แล้วครับ แต่ใช้ได้ไหมได้ครับ เอฟ ซี น้องอาร์ขอบคุณครับผมแต้มเมื่อไหร่แล้วแปดต่อสี่ครับ ใครเย็นได้เปรียบเยอะใช่ครับคือเหรียญแบบนี้เนี่ย มันร้อนได้ครับแต่มันต้องวางแม่นมากครับคือถ้าเสียปุ๊บเนี่ย มันจะเสียจังหวะเลยนะครับ เอาเลยครับผมมาดูจังหวะการเล่นครับ แปดต่อห้าครับโทษทีครับเมื่อกี้บอกบอกแปดหกใช่ไหม แปดต่อห้าครับ วางมาลูกนี้ครับเปิด โอ้โหดูครับ เตย ถ้าขึ้นถึงหน้าเน็ตเนี่ยต้องบอกว่าเหลือร้ายเลยครับ โอ้โหแน่นอนจริงๆครับเตยลูกนี้ครับ ต้องบอกเลยว่านิ่งมากๆครับ เอาเลยครับมาดูจังหวะการเล่นของเตยครับ เก้าต่อห้าครับ หนีออกไปเป็นสี่แต้มแล้วครับตอนนี้ครับพี่ต้น มาเรื่อยๆครับพี่ต้น ติดแพ็คติดแพ็ค <laughs> หลังเท้ากินครับแบบนี้อืมแปรโด่งๆน่าลุ้น ต้องดูเลยครับผมว่าจะมีทีเด็ดอะไรมา วางยาวมาลูกนี้ครับพี่ต้น กลับเข้ามาแล้วดูจังหวะการแปรสวยครับลูกนี้ เอาเลยครับ มาได้แล้วครับพี่ต้น โอ้แล้วดีครับลูกนี้ครับ เกมเลี้ยบอลเลยครับผมโอ้คงจะสูสีมากครับเป็นคู่ที่น่าดูมากครับ หนุ่มพเนจรยี่สิบสองดวงขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณพี่หนุ่มพเนจรด้วยครับผม โอ้สูสีจริงครับ เพราะว่ากอเลเองก็เตะทุกลูกเหมือนกันครับ เก้าต่อหกครับ โอ้โหดูครับเตย กล้าวางมากๆเลยครับจังหวะลูกแบบนี้ครับดูครับ ขอบคุณดาวสี่ห้าดวงจากพี่ณัฐเดชา ณัฐเดชาธรโอ้โหชื่อยาว มีขาวแกสุดยอดอยู่แล้วครับ นิกบางมดเสื้อขาวพี่สาวใช่ไหมใช่ครับ นิกบางหมดครับ สิบต่อหกครับ เปิด
ยากยาก
โอ้โหดูครับ โอ้จังหวะการเล่นลูกนี้ครับเตย
มันรับลูกพี่รักเปิดมามันก็เปิดมาหลังแล้วยกไปไกลๆมันก็เตะยาก มันเตะพุ่งรอบไป
ตอนนี้ครับเพิ่มได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ
ก็รอหน้าสองไม่พอมันเตะถ้ายกเข้ามันก็เตะยก
สิบเอ็ดต่อหกครับ เปิด ยกขึ้นมาลูกนี้ครับ โอ้ดูครับแม่พี่แว่นพี่แว่นบังบังบังด้วยบังด้วยแน่นอนจริงๆครับ มีบังเหลี่ยมด้วย โอ้
วันนั้นเก้าหมื่นมึงไม่ยกอย่างนี้
พี่แว่นบอกขอบคุณดาวสี่ห้าดวงจากพี่อาร์มด้วยครับผมขอบคุณมากครับ เตยมีลูกฝีมือกติกายังไงครับผมฝั่งสองคนใช้หลังเท้านะครับพี่หลังเท้านะครับล่างอย่างเดียวนะครับ ฝั่งนู้นใช้แปรอย่างเดียวนะครับคนเดียวนะ
เล่นให้เขาหมดนะแก้มท้ายอ่ะ เอ๊ะผมผมเห็นอยู่อ่ะไอ้เขาทายไอ้ไอ้เซียนหมดดากอ่ะซ้อมผม
โอ้โห แน่นอนจริงๆครับ พี่ต้นเนี่ยเป็นแปร ที่ดีมากๆนะครับผมบอกเลยนะครับกล้าพูดคำนี้เลยว่าดีมากๆนะครับ ระดับชั้นนำเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงครับสีผม ผมติดตามมานานแล้ววัยรุ่นรังสิต
ขากล้องสวย
จะแอคไม่มีเหลี่ยมเลยครับช่วงนี้ครับสดสดหรือเปล่าครับ
ไม่โสดครับไม่โสด
<laughs> หนีหนีแยกหนีโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกัน ไปแล้ว เจอกันนะจ๊ะ